ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet 0910105266 ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวล 186 อำลาฝากฝังมอบของขวัญบลูเบล มหาเทพปีศาจกูหลิงเฉินเมื่อเห็นว่าเย่หยุนซียอมจำนนก็ได้ทำการผนึกพลังของเขาเอาไว้ก่อนที่จะหันไปเอ่ยปากชมเชยกองทัพปีศาจและเหล่าพันธมิตรฝ่ายอธรรม พวกเจ้าทำผลงานที่ยอดเยี่ยมมากดังนั้นข้าจะมอบสมบัติสวรรค์ให้ขุมกำลังละ1ชิ้นตามที่ตกลงกันเอาไว้ ขอบคุณท่านมหาเทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้คนจากนิกายฝ่ายอธรรม เต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นยินดีอย่างน้อยคราวนี้พวกเขาก็ไม่ได้เสียแรงลงมือ อย่างสูญเปล่าผิดกับทางฝั่งพันธมิตรฝ่ายธรรมะและกองทัพเผ่าเทพที่ไม่เพียงคว้าน้ำเหลวแต่กลับสูญเสียทั้งกำลังคนทั้งสมบัติสวรรค์ ชิพวกคนรวยนี่ช่างน่าอิจฉาจังเย่หยุนซีที่ยืนทำหน้ามุ่ยอยู่ข้างๆมหาเทพปีศาจจู่ๆเอ่ยปากกล่าวอย่างไม่ค่อยชอบใจซึ่งก็ไม่รู้เพราะเหตุใดขอเพียงแค่ให้ได้พูดขัดหรือแซะอีกฝ่ายมันกลับทำให้เขารู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกอีกทั้งยังไม่มีรู้สึกหวาดกลัวเลยสักนิด หรืออย่างเจ้ามีสิทธิ์ไปอิจฉาใครเขาได้ด้วยหรือกูหลิงเฉินเผยรอยยิ้มแล้วเอ่ยถาม ท่านมหาเทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พูดเรื่องอะไรกันข้าก็แค่ผู้ฝึกตนตัวน้อยๆคนหนึ่งเท่านั้นเมื่อเห็นคนอื่นได้รับสมบัติสวรรค์ในใจย่อมเกิดความอิจฉาเป็นธรรมดา โอ้ถ้างั้นหากเจ้าทำตัวดีๆและเชื่อฟังข้าข้าอาจจะมอบมันให้เจ้าไปใช้เล่นสักชิ้นสองชิ้นเป็นอย่างไรผู้ซึ่งเป็น มหาเทพปีศาจเมื่อได้ยินคำตัดพ้อของอีกฝ่ายเอ่ยปากตอบกลับไปเช่นนั้น เย่หยุนซีส่ายศีรษะเผยสีหน้าจริงจังข้าไม่ได้ต้องการสมบัติสวรรค์สิ่งที่ข้า ต้องการก็คือโอกาสได้พบเจอลูกๆและภรรยากู่หลิงเฉินส่ายศีรษะอย่างเนิบช้า สำหรับเรื่องนั้นเอาไว้ค่อยเจรจาต่อรองกันอีกทีส่วนในตอนนี้เห็นแก่ที่เจ้ายอมให้จับแต่โดยดีข้าจะให้โอกาสเจ้าได้กลับไปร่ำลาญาติสนิทมิตรสหาย ว่าแล้วบุรุษหนุ่มก็ทำการกระชากมิติในทันใดเย่หยุนซียังคงทำหน้ามุ่ยใส่อีกฝ่ายแต่ในเวลานั้นเองเขาก็เหลือบไปเห็นองค์หญิงแห่งราชวงศ์หลงหลงเซียนจีที่มีสีหน้าเต็มไปด้วยความผิดหวัง จริงสิข้ากลายเป็นผู้ถือครองแดนพฤกษชาตินางจึงพลอยไม่ได้รับรางวัล นี่ไหนๆท่านก็ให้โอกาสข้ากลับไปร่ำลาญาติญาติแล้วข้าขอพาคนไปด้วยได้หรือเปล่าตัดสินใจอย่างมุ่งมั่นเย่หยุนหันไปกล่าวถามมหาเทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แล้วแต่เจ้าแต่อย่าคิดทำอะไรตุกติกแล้วไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้รู้ซึ้งถึงความโหดเหี้ยมของข้า เหอะรู้แล้วหน้าผู้ยิ่งใหญ่เช่นท่านข้าจะไปกล้าต่อต้านได้อย่างไรพูดจบเย่หยุนซีก็ถูกกูหลิงเฉินคลายพลังบางส่วนให้ดังนั้นเขาจึงบินทะยานลงไปขวางหน้าผู้เป็นองค์หญิงแห่งราชวงศ์หลงในทันที คาราวะท่านผู้อาวุโสเทพสังหารไม่ทราบว่าท่านมีสิ่งใดให้องค์หญิงผู้ต่ำต่อยผู้นี้รับใช้งั้นหรือเจ้าค่ะหลงเซียน จีหยุดชะงักฝีเท้าโค้งศีรษะอย่างนอบน้อมให้กับคนเบื้องหน้าดวงตาคู่งามฉายแววหวาดกลัวสุดขีดเพราะภาพการต่อสู้อย่างโหดเหี้ยมเมื่อครู่นี้ยังคงติดตามไม่หาย พี่สาวท่านไม่ต้องมากพิธีไปท่านจำข้าไม่ได้แล้วงั้นหรือเย่หยุนซียิ้มแล้วหยิบปิ่นปักผมลวดลายมังกรออกมา นะนี่มัน หรือว่าหลงเซียนจี เมื่อเห็นปิ่นปักผมของตนเองก็หลุดปาก อุทานเสียงดังลั่นเหล่าราชองครักษ์ก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันปิ่นปักผมมังกรทองอันนี้มันคือสิ่งที่องค์หญิงมอบให้กับ เด็กน้อยผู้มีพระคุณคนนั้นไม่ใช่หรือไงข้าคือเด็กน้อยคนนั้นเองแหละ ตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายพวกท่านตามข้ามาก่อนก็พอแล้วอย่าเพิ่งพูดอะไรเป็น เด็ดขาดเย่หยุนซีแถลงไขอย่างคร่าวๆก่อนจะบินกลับไปหามหาเทพปีศาจซึ่งยังยืนรออยู่หน้าประตูมิติ องค์หญิงพวกเราจะเอาอย่างไรต่อดีขอรับหัวหน้าราชองครักษ์รู้สึกสับสนกับสถานการณ์เบื้องหน้าองค์หญิงหลงเซียนจีถอนหายใจพลางส่ายศีรษะอย่างเนิบช้า พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วทำได้เพียงตามเขาไปเท่านั้น ข้าน้อยรับคำสั่งสิ้นคำเหล่าคนจากราชวงศ์หลงก็พุ่งทะยานตามหลังเย่หยุนซีไปจากนั้นบินเข้าประตูมิติท่ามกลางสายตาของบรรดาผู้ฝึกตนทั้งฝ่ายธรรมะและอธรรม ซึ่งเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นพวกเขาก็มาปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องบนท้องฟ้าเหนือขุนเขาของตำหนักมารดาราที่ทั้งงดงามและยิ่งใหญ่ ว้าวนี่มันแดนสวรรค์หรืออย่างไรหลงเซียนจีหลังจากที่ได้กวาดสายตามองก็ลอบอุทานออกมาแต่ทว่าทันใดนั้น จู่ๆก็มีกระบี่พลังงานขนาดยักษ์พุ่งตัดผ่านท้องฟ้าเข้าโจมตีมหาเทพปีศาจ เหือช่างรนหาที่ตายยิ่งนักสีหน้าของกู่หลินเฉินไม่แปรเปลี่ยนเมื่อต้อง เผชิญหน้ากับการโจมตีขนาดใหญ่เขาเพียงแค่ดีดนิ้วหนึ่งครั้งกระแสพลังมืดพุ่งเข้ากัดกร่อนปราณกระบี่จนสูญสลายหายไปอย่างง่ายดาย ในเวลาต่อมาเซียนกระบี่เมาไมหลีไปประมุขนิกายหยุนเย่เฉินและผู้อาวุโสทุกคนก็ปรากฏตัวขึ้นสีหน้าไร้ซึ่งความหวาดหวั่น พวกเจ้าคงอยากจะตายกันมากสินะกู่หลินเฉินเตรียมเปิดเผยแรงกดดันแต่เป็นเสี้ยวพริบตานั้นเย่หยุนซีก็เข้าไปขวางหน้า หากท่านต้องการสังหารพวกเขาต่อให้ต้องตายข้าก็จะสู้กับท่าน เจ้าหนูเจ้าไปอยู่กับเขาได้อย่างไรกันเซียนกระบี่เมาไม้เมื่อเห็นลูกศิษย์ของตนก็ไม่ได้ที่จะอุทานเสียงสั่น แบบนี้มันก็หมายความว่ามหาเทพปีศาจบรรลุเป้าหมายที่ต้องการแล้วไม่ใช่หรืออย่างไรต่อให้เขาคิดจะสู้ตายก็คงยากที่จะชิงตัวลูกศิษย์กลับมาจากเงื้อมมือของชายคนนี้ ท่านอาจารย์ใจเย็นใจเย็นข้ารู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและข้ายินดีจะไปพิภพปีศาจกับเขา เจ้าหนูนี่เจ้าท่านประมุขไม่ต้องพูดแล้วนี่คือ การตัดสินใจของข้าเพียงแต่ว่าก่อนไปข้าอยากจะอาลาฝากฝังและมอบของขวัญให้กับตำหนักมารดาราของพวกเราพูดจบ เย่หยุนซีก็พาพวกหลงเซียนจีพุ่งเข้าไปยังขุนเขาของตนเองจากนั้นได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ครอบครัวได้รับทราบโดยทั่วกันซึ่งมันก็ทำให้บรรดาแม่แม่อย่างสวีหนิงลู่หลินและรั่วปิงอี้ถึงกับน้ำตารินไหลออกมาส่วนทางด้านของพ่อตาแม่ยายพวกเขาก็รู้สึกเศร้าโศกไม่แพ้กัน พี่ใหญ่ท่านต้องไปอีกแล้วหรือในขณะนั้นเย่ชิงเหมยเย่ฉานและเย่ ชิงหมิงน้องๆทั้งสามคนก็วิ่งมาเกาะขาของเย่หยุนซีแล้วเอ่ยกล่าวถามอย่างไรเดียงสา พี่ชายต้องขอโทษพวกเจ้าด้วยนะที่ไม่อาจอยู่เล่นด้วยกันได้ งั้นเอาไว้ถ้ามีเวลาว่างพี่ชายจะมาหาพวกเจ้าในทันทีเลยดีหรือเปล่าเย่หยุนซีนั่งลงลูบศีรษะเด็กน้อยทั้งสามอย่างแผ่วเบาด้วยความเอ็นดูสุดพรรณนา เย่ชิงเหมยเย่ฉานและเย่ชิงหมิงพยักหน้าพี่ใหญ่ท่านต้องกลับมาหา พวกเราจริงๆนะไม่เช่นนั้นเมื่อโตขึ้นพวกเราจะออกตามมาหาและบุกไปตีก้นท่าน555ตกลงในระหว่างนั้นพวกเจ้าก็ต้องเชื่อฟังท่านพ่อท่านแม่และขยัน ฝึกฝนอย่าได้ขี้เกียจเป็นอันขาด พี่ใหญ่พวกเราเข้าใจแล้ว เด็กๆทั้งสามผสานมือคาราวะแล้วกลับไปหาเหล่า มารดาซีเอ๋อไรเมื่อไปถึงพิภพปีศาจเจ้าต้อง ระวังตัวให้ดีนะ คราวนี้เป็นเชิงอย่างที่ เอ่ยปากกล่าวด้วยความห่วงใย เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มแห่งความมั่นใจ ท่านพ่อข้าเป็นถึงจอมมารน้อยเชียวนะไม่มีใครเอาเปรียบข้าได้ยกเว้นภรรยา เย่ชิงหยางพยักหน้า พ่อรู้ว่าเจ้า แข็งแกร่งมากแต่อย่าประมาทเด็ดขาด เข้าใจหรือเปล่า ข้าเข้าใจแล้วขอรับ เย่หยุนซีเอ่ยปากกล่าวใช้เวลาเพียง2ชั่วยาม การอ้าลาระหว่างเขากับครอบครัวก็ได้ สิ้นสุดลงไปเย่หยุนซีจึงได้นำสตรีข้างกายอย่างซีชวนและตงฟางเซียนเอ๋อไร้เข้า อุปกรณ์มิติเพราะพวกนางอ้อนวอนอยากจะติดตามเขา ส่วนทางฝั่งองค์หญิงหลงเซียนจี บุรุษหนุ่มก็ได้ฝากฝังนางให้เป็นศิษย์อีกคนของเซียนกระบี่เมาไม้แถมยังแบ่งเมล็ดพันธุ์จิตอสูรให้กับนางเป็นของขวัญ ส่งผลให้องค์หญิงรู้สึกตื้นตันจนถึงกับร้องไห้โฮออกมาอยู่พักใหญ่ ภายใต้อาณาจของตำหนักมารดารา และเซียนกระบี่เมาไม้ต่อไปราชวงศ์หลงของนางก็ไม่ต้องกลัวการรุกรานจากราชวงศ์โจวรวมถึงศึกภายในอีกนับจากนี้ ทั้งหมดต้องขอบคุณศิษย์พี่สรรพนามในการเรียกขานเย่หยุนซีของผู้ เป็นองค์หญิงแปรเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแถมน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความเคารพรักสุดหัวใจ สำหรับข้าใครทำดีมาข้าก็ทำดีตอบกลับไปเจ้าอุตส่าห์ยอมให้ข้านอนหนุนตักตั้งหลายครั้งข้าก็ต้องตอบแทนเป็นธรรมดาเย่หยุนซี่ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์กล่าวออกมา ได้โปรดอย่าพูดถึงเรื่องนี้นะยิ่งคิดหลงเซียนจียิ่งใบหน้าแดงเพราะ ความอาย55ต่อไปนี้เจ้าก็ต้องตั้งใจฝึกฝนส่วนเรื่องราชวงศ์หลงสามารถใช้อำนาจของ อาจารย์และตำหนักมารดาราจัดการได้เย่หยุนซีหัวเราะกล่าวก่อนจะพุ่งทะยานไปหลังขุนเขาบรรพชนแล้วทำการเปิดมิติของดินแดนพฤกษชาติเอาไว้ นี่คือของขวัญที่ข้าจะมอบให้นิกายหลิวหยาถึงต่อไปเจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งเซียนกระบี่เมาไมหลีไปอาจารย์ข้า ข้าน้อยรับบัญชาเทพบิดาแห่งธรรมชาติหลิวหยาถึงโค้งศีรษะรับคำสั่งแต่โดยดี187พิภพปีศาจบลูเบลหลังจากที่เย่หยุนซีได้มอบของขวัญ จนเสร็จสิ้นตัวเขาก็ได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้โลกเพื่อให้หลิวหยาถึงใช้เป็นสถานที่อยู่อาศัยจากนั้นออกเดินทางไปยังพิภพปีศาจในทันที เปลี่ยนไปใช้ร่างเทพปีศาจซะในระหว่างที่กำลังโบยบินอยู่ภายในมิติจู่ๆหลินเฉินก็หยุดชะงักและออกคำสั่ง ร่างมนุษย์ใช้ไม่ได้อย่างนั้นหรือเย่หยุนซีเอียงศีรษะเอ่ยถามด้วยความสงสัย ไม่ได้เพราะเดี๋ยวข้าจะใช้พลังของตนเองปิดผนึกจิตอสูรและพลังสายเลือด เทพแห่งชีวิตของเจ้าผู้เป็นมหาเทพปีศาจกล่าวในมือปรากฏตราผนึกสีม่วงดำ ตัวข้าไปพิภพปีศาจในฐานะนักโทษไม่ใช่หรือบุรุษหนุ่มคิ้วขมวดเอ่ยถามอีกครั้งในใจเริ่มรู้สึกสับสน พอไปถึงก็จะรู้เองนั่นแหละแต่เจ้าไม่เป็นอันตรายหรอกไม่ต้องกังวลอู่หลินเฉินตัดสินใจพูดตัดบทจากนั้นเบือนหน้าหนีไปอีกทาง เย่หยุนซีถึงแม้จะไม่อยากทำตามแต่ด้วยความที่มีชีวิตของลูกๆและเหล่าภรรยาเป็นตัวประกันดังนั้นเขาจึงกระตุ้นพลังมืดและเผยร่างเทพปีศาจแห่งความตายโดยไม่คิดรอช้า เพียงไม่กี่ลมหายใจต่อมาเส้นผมสีดาที่ยาวสลวยก็แปรเปลี่ยนเป็นสีขาวดวงเนตรสีอัมพันบัดนี้แดงกำราวกับสีของโลหิตที่สดใหม่ตรงบริเวณกลางหน้าผากระหว่างคิ้วปรากฏสัญลักษณ์ลวดลายเปลวไฟผสมอัศนีสีม่วงดา เท่านี้เพียงพอแล้วหรือยังหลังจากที่เปลี่ยนแปลงรูปโฉมและรูปร่างเย่หยุนซีก็เอ่ยปากกล่าวออกมาในทันที กูหลินเฉินเมื่อมองเห็นภาพนี้ก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจก่อนที่จะใช้ตรา ผนึกในมือผนึกจิตอสูรและพลังสายเลือดเผ่าเทพแห่งชีวิตของอีกฝ่ายเอาไว้จากนั้นออกเดินทางต่อไปโดยไร้ซึ่งบทสนทนาอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปถึง3วันในที่สุดทั้งสองมาถึงจุดหมายปลายทางหรือก็คือพิภพปีศาจอันกว้างใหญ่ซึ่งมีลักษณะภูมิทัศน์ที่คล้ายคลึงกับแดนเซียนอยู่ไม่น้อยแต่จะดูมืดครึ้มและมืดมนกว่าประดุจดั่งว่าทุกช่วงเวลาก็คือยามค่ำคืนอย่างไรอย่างนั้น เฮอถึงแม้จะมีไอพลังมืดมหาศาลแต่บรรยากาศแบบนี้มันช่างไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยเอาเสียเลยจู่ๆเย่หยุนซีเอื้อนเอ่ยถ้อยคำนี้ออกมาหลังจาก กวาดสายตามองรอบด้านจนถ้วนถี่กูหลินเฉินเผยรอยยิ้มเยาะพลางส่าย ศีรษะในทันทีตอนนี้เจ้ามีสิทธิ์เลือกสถานที่อยู่ได้ด้วยหรือหยุดบ่นแล้วตามข้ามาให้ไว อัศเจรีสิ้นคำบุรุษหนุ่มทั้งสองก็ได้พุ่งทะลุมิติอีกครั้งแล้วมาปรากฏตัวยังตำหนักสีดำขนาดใหญ่ เย่หยุนซีเพ่งพิจารณาแล้วหันไปมองกูหลินเฉินด้วยแววตาหลากหลาย เพราะเหตุใดสถานที่ที่ใช้กักขังตัวเขามันถึงได้ดูหรูหราและอัดแน่นไปด้วยพลังมืดเช่นนี้ มหาเทพปีศาจท่านต้องการอะไรจากข้ากันแน่บุรุษหนุ่มคิดไม่ออกเลย จริงๆถึงจุดประสงค์ของอีกฝ่ายทางด้านกู่หลินเฉินเมื่อได้ยินคำถามก็หันศีรษะไปหาเย่หยุนซีเช่นเดียวกันอีกเดี๋ยวพวกเราต้องไปเข้าพบตาแก่จักรพรรดิปีศาจและเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าก็จะรู้เองว่าข้าพาเจ้ามาทำไม ว่าแล้วผู้เป็นมหาเทพปีศาจก็เดินออกจากตำหนักไปส่วนเย่หยุนซีหลังจากที่ ได้ฟังทุกอย่างก็ถึงกับอึ้งงันในทันทีนี่ข้าจะต้องพบเจอกับประมุขของ เผ่าพันธุ์ปีศาจรวดเร็วขนาดนี้เชียวหรือเขาทิ้งตัวลงนั่งพลางอุทานออกมาจากนั้นไม่รอช้าทำการตรวจสอบร่างกายหลังโดนผนึกของตนเองเพื่อดูว่าสามารถใช้อะไรได้บ้าง เพราะถ้าหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินตัวเขาจะได้ใช้มันเพื่อเอาชีวิตรอดซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเพียงพอหรือไม่ ฟูวอตอนนี้สิ่งที่ข้าใช้ได้ก็จะมีพลังปราณพื้นฐานพลังกายเปลวเพลิงเทวะอัมพันแก่นแท้น้ำแข็งอัศนีบาทสวรรค์อัศนีบาททรราชและสุดท้ายก็คือพลังสายเลือดเทพปีศาจแห่งความตายเย่หยุนซีบ่นพึมพำพลางถอนหายใจหลังจากเสร็จลิ้นตรวจดูทุกอย่าง ชิไม่คิดเลยว่าตาแก่นั่นจะผนึกพลังจิตวิญญาณซึ่งเป็นไม้เด็ดของข้าไปพร้อมจิตอสูรด้วยแบบนี้การสู้ข้ามระดับของข้าก็จะลดลงเหลืออยู่เพียงระดับเซียนดินขั้นปลาย ถึงแม้จะใช้ลูกไม้ได้หลายอย่างมากสุดก็น่าจะต่อกรได้แค่ระดับเซียนเบิกนภาขั้นต้น เฮอตัวข้าในตอนนี้ไม่มีหนทางที่จะไปต่อกรกับระดับมหาเทพได้เลยสักนิดคงมีแต่ต้องคาดหวังกับคำพูดที่ว่า ไม่มีอันตรายไม่ต้องกังวลของมหาเทพปีศาจกูหลินเฉินเพียงเท่านั้น ว่าแล้วเย่หยุนซีจึงได้ใช้ร่างจิตสำนึกของตนเองตรงเข้าไปแตะหอคอยหยินหยางแต่ทว่ามันก็ไร้ซึ่งสัญญาณตอบรับประดุจดังกำลังจะสื่อว่าเรื่องนี้ข้าก็ช่วยท่านไม่ได้ ก๊อกก๊อกก๊อกเรียนคุณชายองค์ชายอู่หลินเฉินให้มาแจ้งว่าได้เวลาเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิแล้ว ขอรับในขณะที่บุรุษหนุ่มกำลังครุ่นคิดหาทางออกให้กับตนเองอยู่นั้นจู่ๆเสียงอันทรงพลังแต่แฝงไปด้วยความเคารพก็พลันดังมาจากด้านนอกประตู ปังนำทางเถอะเย่หยุนซีลุกขึ้นยืนและเดินตามเจ้าของเสียงนั้นไปจนกระทั่ง ในที่สุดเขาก็ได้มาถึงโถงบัลลังก์ที่มีผู้คนอยู่มากมายและนั่นก็รวมไปถึงมหาเทพปีศาจกูหลินเฉินด้วยเช่นกัน ลูกชายข้านี่คือเรื่องด่วนของเจ้าอย่างนั้นหรือจักรพรรดิเทพปีศาจแห่งความตายซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์หรี่ตา มองร่างของเย่หยุนซีก่อนจะกล่าวออกมากู่หลินเฉินพยักหน้าจากนั้นเดินเข้าไปยืนข้างๆเย่หยุนซีแล้วยกมือขึ้นโอบไหล่ใช่แล้วที่ข้าเรียกทุกคนมาในวันนี้ก็เพราะอยากแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบเอาไว้ เด็กหนุ่มคนนี้แท้จริงแล้วคือบุตรชายเพียงคนเดียวของข้าที่พลัดพรากกันมานาน เปรี้ยงคำกล่าวนี้ราวกับอัศนีบาดฟาดผ่าลงมากลางใจของทุกคนเข้าอย่างจังไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเทพปีศาจบรรดา เชื้อพระวงศ์หรือว่าเหล่าขุนนางก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นตระหนกตกใจ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเย่หยุนซีที่บัดนี้ใบหน้าของเขากลับกลายเป็นสับสนสุดขีดหัวสมองว่างเปล่าทั้งร่างกายและหัวใจเริ่มมีอาการสั่นเทาออกมาอย่างเห็นได้ชัด ฮ่าฮ่าฮ่าท่านอย่ามาพูดล้อเล่นแบบนี้นะมันไม่ตลกเลยสักนิดหลังจากได้สติ เย่หยุนซีจึงหัวเราะอย่างข่มขืนพลางตะโกนกล่าวท่ามกลางโถงบัลลังก์ทั้งยังปัดมือบนไหล่ออกอย่างใจกล้า ข้าไม่ได้พูดล้อเล่นเรื่องนี้ข้าได้พิสูจน์แล้วว่ามันคือความจริงกู่หลินเฉินนำเข็มทิศสืบค้นสายเลือดออกมาแล้วหยดเลือดของตนเองลงไปเพียงไม่กี่ลมหายใจเข็มของเข็มทิศก็ชี้ไปทางเย่หยุนซีซึ่งมีความเข้ากันได้ของสายโลหิตมากที่สุดในบรรดาเชื้อพระวงศ์ยกเว้นบิดาอย่างจักรพรรดิเทพปีศาจ เย่หยุนซีเมื่อได้เห็นก็ทำได้เพียงกัดฟันกำหมัดแน่นเพื่อสะกดอารมณ์ของตนเองไม่ให้ระเบิดออกมามากกว่านี้ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะลงมือโจมตีกู่หลินเฉิน อีกเอาไว้รอให้เรื่องวันนี้ผ่านไปก่อนท่านจะต้องให้ข้าอธิบายแก่ข้า188จะรักก็รักไม่สุดจะเกลียดก็เกลียดไม่ลงบลูเบล ทางด้านจักรพรรดิเทพปีศาจเมื่อเห็นว่าแม้แต่ตัวของเย่หยุนซีก็ยังไม่รู้เรื่องนี้จึงได้แต่ยกมือขึ้นกุมขมับก่อนที่จะโบกมือเป็นสัญญาณเพื่อไล่เหล่าขุนนางปีศาจออกไปหลงเหลือไว้เพียงบรรดาองค์หญิงและองค์ชายซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์เพียงเท่านั้น เจ้าหนูเจ้ามีนามว่าอะไรกันผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์เอ่ยถามเด็กหนุ่มด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งราวกับน้ำในทะเลสาบที่ไร้ซึ่งคลื่นลมใดๆเย่หยุนซีบุรุษหนุ่มกล่าวตอบกลับไปอย่างห้วนๆน้ำเสียงฟังดูไม่ค่อยให้ ความเคารพอีกฝ่ายสักเท่าไหร่นักเนื่องจากสภาวะทางอารมณ์และจิตใจยัง ไม่ค่อยคงที่บังอาจเจ้าเองก็ถือเป็นเชื้อพระวงศ์ ทำไมถึงได้พูดจาและแสดงกิริยาต่อผู้อาวุโสเช่นนี้ องค์ชายผู้หนึ่งที่หน้าตาคล้ายคลึงกับกู่ฉีเอ่ยปากกล่าวตำหนิอย่างทันควัน เย่หยุนซีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เหลือบตามองแต่กลับไม่ได้เอ่ยปากต่อความยาวให้เรื่องมันวุ่นวายผิดกับกู่หลินเฉินที่หันไปมองอีกฝ่ายด้วยใบหน้าจริงจังจากนั้นปลดปล่อยพลังระดับมหาเทพขั้นกลางออกมาเพื่อข่มขู่ พี่ใหญ่บุตรชายของข้าข้าอบรมเลี้ยงดูเองได้ไม่จำเป็นให้ท่านมาสอนสั่ง หือไอเด็กไม่รู้จักโตไหนแกลองพูดอีกครั้งองค์รัชทายาทกู่ชองอหลังระเบิดพลังระดับมหาเทพขั้นต้นออกมาด้วยความเกลียวกราด แต่ทว่าก่อนที่พลังทั้งสองสหายจะเข้าปะทะกันผู้เป็นจักรพรรดิเทพปีศาจก็สะบัดชายอาภรณ์หนึ่งครั้งสลายคลื่นพลัง เหล่านั้นให้หายไปในชั่วพริบตาพอแล้วพวกเจ้าขัดแย้งกันมาตั้งแต่เล็กจนโตแถมตอนนี้ก็มีลูกมีหลานกันหมดแล้วไม่รู้จักอายบ้างหรือไร ส่วนเจ้าเจ้าหนูนับจากนี้ไปเจ้าคือองค์ชายน้อยแห่งพิภพปีศาจมีศักดิ์เทียบเท่าองค์หญิงและองค์ชายทุกคนในรุ่นเดียวกันส่วนเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆก็ให้บิดาของเจ้าเป็นคนจัดการแนะนำและสอนสั่งตกลงไหม ถึกข้าจะไปขัดข้องได้อย่างไรเมื่อสดับวาจาของอีกฝ่ายเย่หยุนซีที่ไร้ซึ่งหนทางเลือกอยู่แล้วจึงเอ่ยปากกล่าวออกมา ดี ดีมาก ถ้างั้นเจ้ากับบิดาก็ไป พักผ่อนซะเอาไว้ว่างๆข้าจะเรียกหาอีกที หลังสิ้นสุดวาจานี้สองพ่อลูกก็ได้เดิน ออกจากโถงบัลลังก์ไปโดยไม่คิดชักช้า กู่หลินเฉิน ท่านต้องมีคำอธิบายให้ ข้าทันทีที่กลับมาถึงตำหนักเย่หยุนซีก็ไม่อาจสะกดกลั้นอารมณ์ของตนเองได้ อีกต่อไป เจ้าเรียกบิดาของตนเองเช่นนี้ได้ อย่างไร ผู้ซึ่งเป็นมหาเทพปีศาจยืนนิ่ง พลางกล่าวออกมา เย่หยุนซีหัวเราะอย่างขมขื่นสาย ศีรษะอย่างเนิบช้า ฮ่าฮ่าฮ่าบิดา เท่าหากเป็นเมื่อก่อนเมื่อได้ยินคำนี้ ข้าคงร้องไห้วิ่งเข้าไปสวมกอดท่านโดยไม่สนสิ่งใด แต่ทว่าในเวลานี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ข้าไม่ใช่เด็กน้อยไร้เดียงสาที่เอาแต่โหยหาความรักจากพวกท่าน กู่หลินเฉินเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เดินเข้าไปเผชิญหน้ากับบุตรชายโดยไม่คิดรอช้า ถึงแม้ข้าและมารดาของเจ้าจะไม่ได้เลี้ยงดูเจ้านับตั้งแต่เกิดมา แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเราจะทิ้งเจ้าโดยไร้ซึ่งเหตุผลเสียหน่อย เรื่องนี้เจ้าเองก็น่าจะคาดเดาได้ เย่หยุนซีสงบจิตสงบใจ ใช่ ท่านพูด ถูกข้าคาดเดาได้แต่ตลอด 20 กว่าปีพวกท่านไม่เคยแวะเวียนมาหาข้าเลยสักครั้งทั้งที่ขอเพียงแค่พวกท่านต้องการ แค่พริบตาเดียวเท่านั้นก็สามารถตามมาหาข้าเจออย่างง่ายดาย ผู้ซึ่งเป็นมหาเทพปีศาจถอนหายใจ นั่นเพราะในเวลานั้นข้าไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเจ้านี่นาส่วนมารดาของเจ้าเองก็คิดว่าเจ้าตายไปแล้วเพราะถูกพายุมิติกลืนกินร่าง เย่หยุนซีเมื่อได้สดับรับฟังร่างกายก็ชะงักค้าง พายุมิตินี้นะเท่าหากข้าถูกมันดูดกลืนจริงร่างกายก็ต้องถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วไม่ใช่หรือไง วาบวาบวาบทันทีที่ชายหนุ่มเริ่มเกิดความสงสัย จู่ๆหอคอยหยินหยางก็พลันเกิดปฏิกิริยา ตอบสนองขึ้นมาเย่หยุนซีที่สัมผัสถึงมันได้จึงหลับตาเข้าสู่ห้วงทะเลวิญญาณในทันทีจากนั้นยกมือขึ้นแตะหอคอยหยินหยางที่กำลังเปล่งแสงสีขาวดำกระพริบไหวสลับกันไปมา ส่งผลให้ในหัวสมองปรากฏภาพความทรงจำปริศนาที่แปลกประหลาดขึ้นมาหนึ่งสายซึ่งภายในความทรงจำนั้นเอง มันก็เผยให้เขาเห็นภาพหญิงสาวเผ่าเทพผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังอุ้มทารกตัวน้อยอยู่ท่ามกลางพายุมิติสีทอง ก่อนที่ทั้งสองจะถูกพายุนั้นพัดกระเด็กออกไปคนละทิศละทาง แต่ทว่าในเสี้ยวพริบตานั้นเองจู่ๆแสงสีขาวและสีดำก็ได้พุ่งเข้ามาห่อหุ้มร่างของทารกตัวน้อยแล้วส่งไปยังดินแดนอันห่างไกล ที่แท้ที่ข้ารอดมาได้ก็เพราะการช่วยเหลือจากหอคอยหยินหยาง ถ้างั้นแสดงว่าที่เขาพูดมันก็คือความจริงจะแล้วแบบนี้ข้าควรจะปฏิบัติตัวต่อเขาอย่างไร เย่หยุนซีเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย จะรักก็รักไม่สุดจะเกลียดก็เกลียด ไม่ลง มันช่างสับสนและอึดอัดใจ กู่หลินเฉินเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังมีความรู้สึกต่อต้านอยู่จึงได้เดินออกไปจากห้อง ปล่อยให้บุตรชายครุ่นคิดพิจารณาความรู้สึกของตนเองตามลำพัง เจ้าพักผ่อนซะเอาไว้พรุ่งนี้ข้าจะมาแนะนำเรื่องกฎเกณฑ์ของพิภพปีศาจ เขาพูดทิ้งท้าย เวทคัมทูโนเวล 189 เขตหวงห้าม บลูเบล หลังจากที่มหาเทพปีศาจกู่หลินเฉิน เดินออกจากห้องไปตัวของเย่หยุนซีก็ได้ใช้เวลาทั้งคืนในการคิดทบทวนความรู้สึกของตนเองที่มีต่อบิดามารดาแต่ทว่าจนแล้วจนรอดตัวเขาก็ยังรู้สึกสับสนอยู่ในใจ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายดายเลย ที่จะต้องมายอมรับความจริงที่สุดแสนจะกระทันหัน เฮอช่างเถอะเถอะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน บุรุษหนุ่มบ่นพึมพำก่อนที่จะสลัดความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้น แล้วลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องโดยไม่คิดรอช้า เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็ได้มาถึงยังศาลาริมน้ำที่ดูเงียบสงบไม่วุ่นวาย แถมด้านในยังมีเสียงเพลงพิณอันไพเราะดังแว่วออกมาตามอากาศ เย่หยุนซีเมื่อหันไปมองก็พบเข้ากับหญิงสาวนางหนึ่งซึ่งมีความงดงามที่ไม่ได้แตกต่างอะไรจากบรรดาภรรยาของเขา เส้นผมของนางเป็นสีดายาวผิวพรรณขาวกระจ่างใสสวมใส่อาภรณ์สีแดงฉาน นั่นใครนะบังอาจบุกรุกเขตหวงห้ามอัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวในขณะที่บุรุษหนุ่มกำลังยืนฟังการบรรเลงดนตรีของหญิงงามจู่ๆเสียง ของชายหนุ่มผู้หนึ่งก็พลันดังขึ้นมาพร้อมกับการพุ่งโจมตีของลมปราณ กระบี่สีขาวเย่หยุนซีถอนหายใจอย่างแผ่วเบาก่อนจะปลดปล่อยการโจมตีหักล้างลมปราณกระบี่นั้นอย่างง่ายดายแต่มันกลับส่งผลให้หญิงงามคนดังกล่าวต้องหยุดชะงักการเล่นพิณและตื่นจากห้วงภวังค์สมาธิอันลึกล้ำ เจ้าเป็นใครกันชายหนุ่มผู้ที่จู่ๆก็เปิดฉากการโจมตีเอ่ยถามย้ำอีกครั้งด้วย ความสงสัย ขออภัยขออภัยข้าเป็นเพียงเด็กที่ ถูกตาแก่เอาแต่ใจผู้หนึ่งพามาไม่ได้มีเจตนาจะรบกวนความสงบของพวกท่านว่าแล้วเย่หยุนซีก็ก้าวเท้าถอยหลัง เตรียมตัวออกจากสถานที่แห่งนี้เพื่อหลีกเหลี่ยงปัญหา แต่ทว่าชายหนุ่มคนดังกล่าวก็ดูเหมือนจะไม่ยินยอมให้เขาไปโดยง่ายดังนั้นจึงใช้กระบี่สีขาวในมือฟาดฟันใส่เย่หยุนซีอีกครั้ง ซึ่งตัวของเย่หยุนซีก็ป้องกันเอาไว้ได้อย่างเฉียดฉิวใบหน้าอันหล่อเหลาเริ่ม ปรากฏริ้วรอยแห่งโทสะขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดข้าก็ขอโทษพวกท่านไปแล้วไฉนถึงยังคิดจะโจมตีข้าอีกล่ะ สถานที่แห่งนี้คือเขตหวงห้ามของพระราชวังจักรพรรดิเจ้าบังอาจมารบกวน การทำสมาธิขั้นสูงของคุณหนูแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆได้อย่างไรกันชายหนุ่มคนนั้นวางมาดสูงส่งพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงเฉยชา ทางด้านเย่หยุนซีเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่คิดจะจบเรื่องโดยง่ายก็หันไปหาหญิงงามในทันที แม่นางสุนัขของท่านเห่าและไล่กัดคนไปทั่วเช่นนี้ท่านไม่คิดจะห้ามปรามมันหน่อยหรือเขาเอ่ยถาม แกรนหาที่ตายชายหนุ่มคนดังกล่าวกลับกลายเป็นเดือดดาลแต่ทว่า ก่อนที่มันจะทำอะไรไปมากกว่านั้นโฉมสครานในศาลาก็เดินออกมาช้าๆใบหน้าประดับรอยยิ้มบางเอาไว้ ตัวข้าเป็นเพียงผู้อาศัยไหนเลยจะมีสิทธิ์ออกคำสั่ง เอ๋แต่มันบอกว่าท่านเป็นคุณหนูของมันเย่หยุนซีเริ่มรู้สึกงุนงงกับความสัมพันธ์ของชายหญิงเบื้องหน้า คุณหนูข้าน้อยหมู่เฉินได้รับมอบหมายหน้าที่อันทรงเกียรตินี้มาจาก องค์ชายกู่ฉินหยางขอรับชายหนุ่มหันไปกล่าวรายงาน อ๋อที่แท้ท่านก็เป็นคนขององค์ชายกู่ฉินหยางนี่เองถ้างั้นขอเชิญท่านกลับไปซะเถอะข้ามิได้ต้องการคนคุ้มกันในเวลานี้หญิงงามกล่าวอย่างสุภาพมิได้แสดงท่าทีออกคำสั่งแต่อย่างใด หอยู่เฉินเมื่อได้ยินคำกล่าวอีกฝ่ายก็รู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากเรียนคุณหนูตัวข้าต้องทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงขอรับ เฮอไมยมกนี่ขนาดถูกปฏิเสธแล้ววนะช่างหน้าด้านหน้าทนเสียนี่กระไรเย่หยุนซีเผยรอยยิ้มเยาะแล้วเอ่ยปากกล่าวออกไปในเมื่ออีกฝ่ายคิดจะหาเรื่องเขาก่อนตัวเขาก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพให้เสียเวลา แกคงอยากตายมากสินะคำกล่าวของเย่หยุนซีทำให้หมู่เฉินมิอาจ สะกดกลั้นอารมณ์โกรธได้อีกต่อไปกระบี่สีขาวในมือตวัดฟาดฟันจนเกิดคลื่นแสงพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่ เย่หยุนซีเมื่อสัมผัสได้ถึงจิตสังหารก็พลันระเบิดพลังสายเลือดของตนเอง ออกมาจากนั้นชักนำออร่าแห่งความตายพุ่งเข้าไปกัดกร่อนคลื่นกระบี่นั้น พลังแบบนี้นี่มันหญิงงามรวมไปถึงชายหนุ่มหอยู่เฉินถึงกับดวงตา เบิกกว้างสั่นสะท้านในทันทีเย่หยุนซีจึงได้ใช้จังหวะนี้ผสาน สายฟ้าทมิฬเข้ากับตัวกระบี่แล้วฟาดฟันสวนกลับไปอย่างทันควันส่งผลให้แขน หนึ่งข้างของหมู่เฉินถูกตัดในชั่วพริบตาฉับอาร์กรีดร้องจนแทบบ้าชายหนุ่มผู้ซึ่งแอบอ้างเป็นผู้ติดตามของหญิงงามใช้มือ เกาะกุมบริเวณปากแผลที่บัดนี้ไร้หนทางฟื้นฟูเอาไว้ดวงตาจับจ้องไปยังชายผมขาวด้วยความหวาดผวาไม่มีความหยิ่งผยองหรือความกล้าเฉกเช่นก่อนหน้านี้ เนื่องจากมันรู้ดีว่าพลังสายเลือดที่อีกฝ่ายสำแดงออกมาก็คือพลังของราชวงศ์ เทพปีศาจแห่งความตายหรือจะให้พูดอีกอย่างก็คือชายเบื้องหน้าของมันก็คือองค์ชายสักพระองค์ซึ่งมันไม่สามารถล่วงเกินได้เลยแม้สักนิดต่อให้มี10ชีวิตก็ไม่ควรกระทำ190เงื่อนขอบลูเบลหลังจากที่ทำการตัดแขนของหมู่เฉิน ไปหนึ่งข้างตัวของเย่หยุนซีก็เผยรอยยิ้ม เหี้ยมหาญจากนั้นค่อยๆสาวเท้าก้าวเดินไปหาอีกฝ่ายอย่างเนิบช้าราวกับพญามัจจุราชก็ไม่ปาน ขออภัยขออภัยที่ข้าน้อยเสียมารยาทขอรับนายท่านทางด้านหมู่เฉินเมื่อเห็นว่าอีกฝั่งใกล้เข้ามาก็ก้มศีรษะลงแนบพื้นร้องขอความเมตตาในทันทีภาพนี้ส่งผลให้เย่หยุนซีต้องหยุดชะงักฝีเท้าแล้วถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายเมื่อครู่มันยังวางมาดสูงส่งอยู่เลยไม่ใช่หรือไงแล้วเหตุไฉนถึงได้กลับกลายเป็นหมอกกราบเขาอย่างง่ายดายเช่นนี้กัน เฮ้อไร้ประโยชน์บุรุษหนุ่มเย่หอยุกนอซีอุทานแล้วเตรียมตัวหันหลังเดินจากไปโดยไม่คิดรอช้า แต่ทว่าทันใดนั้นเองหญิงสาวคนงามจู่ๆก็ส่งเสียงเรียกขานออกมาช้าก่อนองค์ ชายพวกเรามาพูดคุยกันเสียหน่อยได้หรือเปล่าเย่หยุนซีหยุดชะงักฝีเท้าพูดคุยนั้น หรือท่านมีสิ่งใดจะพูดคุยกับข้า หากไม่รังเกียจพวกเรา มาสนทนากันด้านในศาลาได้หรือไม่หญิงสาวคนงามผายมือไปยังด้านในศาลาพลางเอ่ยถามกลับอีกครั้ง เย่หยุนซีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าตอบรับก่อนจะเดินผ่านหมู่เฉินที่กำลัง นั่งคุกเข่าแล้วเข้าศาลาไปพร้อมกับโฉมสครานในทันที ก่อนอื่นข้าต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการข้ามีนามว่าจีเสวียมาจากเผ่าอสูรดวงดาวและเป็นทายาทคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ส่วนตัวข้านั้นมีนามว่าเย่หยุนซีและก็อย่างที่ท่านเห็นข้าเป็นลูกครึ่งมนุษย์และปีศาจบุรุษหนุ่มแนะนำตัวกลับหลังจากได้รับฟังคำแนะนำตัวของอีกฝ่าย ลูกครึ่งมนุษย์และปีศาจองค์ชายต้องล้อเล่นแน่ๆเพราะข้าสัมผัสได้ถึงพลังสายเลือดที่ลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่านั้นและอย่างน้อยท่านก็ต้องมีความเกี่ยวพันกับเผ่าอสูรสักเผ่า องค์ชายที่ข้าพูด ถูกหรือเปล่าจีเสียกล่าวออกมาเย่หยุนซียกยิ้มบางพลางส่ายศีรษะ อย่างเนิบช้าแม่นางข้าว่าบางสิ่งบางอย่างถึงแม้จะรู้ก็ไม่สมควรพูดสักเท่าไหร่ คิดคิดองค์ชายคิดจะปิดปากข้าหรืออย่างไรนางป้องปากหัวเราะพลางกล่าวเพียงสั้นๆ บุรุษหนุ่มเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พลันส่ายศีรษะอีกครามิกล้าถึงแม้ข้าจะเป็นองค์ชายจริงแต่ตัวตนของท่านก็น่าจะ ไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น ท่านเดาได้ถูกต้องเพราะ ตอนนี้ข้ามีสถานะเป็นบุตรสาวบุญธรรมของมหาเทพปีศาจกู่หลินเฉินและมีตำแหน่งเป็นเทพธิดาพยากรณ์ของพิภพปีศาจแห่งนี้จีเสวียคลี่ยิ้มแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ แต่มันกลับส่งผลให้เย่หยุนซีถึงกับใบหน้าแข็งค้างในชั่วพริบตาท่านเป็นบุตรบุญธรรมของตาแก่นั่นนะ คิดใช่แล้วละเพราะท่านพ่อช่วยชีวิตข้าเอาไว้ในตอนที่เผ่าอสูรดวงดาวกำลังจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์อะว่าแต่ ทำไมท่านถึงเรียกท่านพ่อของข้าว่าตาแก่เช่นนั้นล่ะนางเอ่ยถาม เหอไม่มีอะไรอะไรข้าก็แค่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าตาแก่เอาแต่ใจคนนั้นเย่หยุนซีทำหน้ามุ่ยพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เจือความหมั่นไส้ ท่านถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ ถึงแม้ท่านพ่อจะดูเหมือนเอาแต่ใจทว่าเขาก็ไม่เคยทำอะไรโดยไร้ซึ่งเหตุผลเลยสักครั้ง จีเสวียเผยสีหน้าจริงจังเนื่องจากว่านางติดตามหลินเฉินมาตั้งแต่เด็กจึงค่อนข้างเคารพเทิดทูนในตัวของอีกฝ่าย ถอนคำพูด ข้าพูดผิดตรงไหน ทางด้านเย่หยุนซีเองก็ไม่ยอมทำตาม โดยง่ายเมื่อเห็นว่าบรรยากาศกำลังจะกลายเป็นตึงเคลียศจึงลุกขึ้นและหันหลัง เดินจากไปในทันที นี่ท่าน หยุดเดี๋ยวนี้ จีเสวียรีบพุ่งเข้าไปขวางหน้าไม่ยินยอมให้บุรุษหนุ่มออกจากศาลาริมน้ำแต่ทว่าทันใดนั้น จู่ๆเสียงอันทรงพลังและน่าคุ้นเคยก็พลันดังขึ้นมา นี่พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่นะอะท่านพ่อท่านดูองค์ชายท่านนี้สิ เจ้าค่ะเขากล่าวหาว่าท่านเป็นตาแก่ เอาแต่ใจโฉมสครานเมื่อได้ยินก็หันไปฟ้องมหาเทพปีศาจในทันที โอ้ที่แท้เจ้าก็มีความเห็นต่อข้า เช่นนี้กู่หลินเฉินที่เพิ่งมาใหม่หันไปหาเย่หยุนซีแล้วเผยรอยยิ้มบางออกมา ชิ แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงหรืออย่างไร กันละมีบิดาบ้านไหนบ้างที่ลักพาตัว ลูกสะใภ้และหลานของตนเองเพื่อบังคับให้ลูกมาที่นี่ อาเอ๋บิดางั้นหรือ จีเสวียตื่นตระหนกในทันทีที่ได้ยินคำพูดประโยคนี้ออกจากปากของบุรุษหนุ่มเบื้องหน้า กู่หลินเฉินยังคงเผยรอยยิ้มออกมา เท่าหากไม่ใช้วิธีนี้มีหรือที่สัตว์ประหลาดตัว น้อยอย่างเจ้าจะยินยอมตามข้ามาที่พิภพปีศาจโดยง่าย แต่เจ้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะถ้าหากเจ้าเชื่อฟังและทำตามเป้าหมายที่ข้าตั้งไว้ให้สำเร็จ ข้าก็จะปล่อยให้เจ้าได้พบกับลูกๆและบรรดาภรรยา ถ้างั้นก็บอกเงื่อนไขมา เย่หยุนซีเผยสีหน้าจริงจัง กู่หลินเฉินเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายตกหลุม พลางก็เต็มไปด้วยความพึงพอใจ อันดับแรกเจ้าต้องไปเข้าศึกษาในนิกายที่ข้าเลือกให้ จากนั้นต้องบรรลุระดับเซียนภายใน100 ปี เผื่อเรื่องแค่นี้ข้ามีต้องเข้านิกาย อะไรนั่นก็สามารถบรรลุระดับเซียนได้ โดยใช้เวลาเพียง1 ใน 10ส่วนของที่ท่านกำหนด เรื่องนี้เย่หยุนซีมั่นใจมากเพราะช่วงเวลาในการพักเส้นลมปราณใกล้จะสิ้นสุดเต็มที่ ดีไม่ดีเขาอาจใช้เวลาเพียงแค่3 ปีเองด้วยซ้ำ โอ้เท่าหากเจ้ามั่นใจมากขนาดนั้นงั้นข้าจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีก นั่นก็คือ เจ้าต้องพานิกายที่ข้าเลือกให้ติดอันดับ1 ใน 10ของพิภพปีศาจ กู่หลินเฉินยิ้ม พลางเอ่ยปากกล่าว คำพูดของเขาทำเอาเย่หยุนซีถึงกับนิ่ง ค้าง ท่านคงไม่คิดจะเลือกนิกายที่มีระดับต่ำสุดให้ข้าเข้าไปอยู่หรอกใช่หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร นิกายที่ข้าเลือกให้เจ้าตอนนี้อยู่ในอันดับที่100ของนิกายทั้งหมดในพิภพปีศาจซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้าเลยสักนิด ข้าเชื่อมั่น รอยยิ้มบนใบหน้าอันหล่อเหลากลับกลายเป็นเจ้าเล่ห์โดยฉับพลัน อันดับที่100 เย่หยุนซีอุทานถึงแม้เขาจะไม่รู้เรื่องกองกำลังในพิภพปีศาจ แต่การที่อันดับ100จะต้องไต่ไปให้ถึง1 ใน 10อันดับแรกมันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีเพราะทั้งกำลังคนและทรัพยากรที่ได้รับมันแตกต่างกันจนเกินไป เฮอช่วยไม่ได้ ชายหนุ่มลอบอุทาน